สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่มาใน EP ที่ 81 แล้วนะคะ วันนี้ช่องน้องระพีนะคะ มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆ3รายการ 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ จะส่งแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทาง หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ นี้นะคะก็คือช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ รายการใหม่ๆนะคะพี่ๆวันนี้ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆทุกคนนะคะ 3 รายการ 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีแบบ EMS เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกันเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่1นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมตลับนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ จะเห็นแค่ด้านหน้านะคะ พี่ๆเลี่ยมตลับมาให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่3นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะพี่ๆรายการที่4นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะ พระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการไหนไม่ชัดพี่ๆแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ ถูกใจรายการไหนก็รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะพี่ๆแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 81 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ เป็นพระลีลาเนื้อดินเก่านะคะพี่ๆพระลีลาเนื้อดินเก่านะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆรายการที่7นะคะก็จะเป็นชินราชใบเสมานะคะ ชินราชใบเสมานะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะพี่ๆรายการที่8นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆวัดเขาบันไดอิฐนะคะเก่าๆเลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่8นะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะจัดโปรโมชั่น3รายการ 1,000 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะรายการที่10นะคะก็จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ อย่าลืมนะคะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามานะคะแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 81นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะรายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อพวงนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่11นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะรายการที่12นะคะก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆพระซุ้มกอนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะรายการที่13นะคะเป็นเตารีดหลังหนังสือหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 14 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะพี่ๆรายการที่ 16 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะพี่ๆรายการที่ 17 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อผงวัดปากน้ำนะคะเรียงตลับพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะพี่ๆรายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเรียมกรอบพลาสติกเรนูนให้พี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 81 นะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะพี่ๆรายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนก็สามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ ก็จะเป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ สักครู่นะคะพี่ๆพระหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 23 นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวมนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อทวมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะพี่ๆรายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเมตตามหานิยมนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ 3 รายการ 1,000 บาทจัดส่งฟรีเลยนะคะ นี่นะคะ หากสนใจสามารถสแกน QR Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 กันได้เลยนะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ